สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมีกระบะตอนเดียวนะครับรถขวัญใจวัยรุ่นทำกินนะครับสำหรับ TOYOTA HILUX REVO Single Cab 2.4 Entry ปี 2021 คันนี้นะครับขอเปิดราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับผมเป็นรถเกียร์ธรรมดาค่างวดอยู่ที่ 7,800 บาท 84 งวดนะครับตัวนี้คือฟรีดาวน์ออกรถ0บาทไปเลยนะครับที่สำคัญคันนี้นะครับไมล์น้อยมากแล้วก็เป็นรุ่นที่ ขายดีนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับสำหรับรถคอกตอนเดียวของเรานะครับ ในราคา 459,000 บาท ปี 2021 คันนี้นะครับผมมีอะไรให้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูรอบคันนะครับผม สำหรับด้านหน้านี่เขาเรียกสำหรับผมก็เรียกเป็นหน้าหมูป่านะครับหน้าหมูป่ากระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมป้ายผอพึ่งทอทง 9666 อุบลราชธานีนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไส้นะครับมีไฟเลี้ยว ไฟหรี่นะครับอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับเดี๋ยว เถิบมาดูนะครับผม ล้อนะครับสำหรับล้อชุดคู่หน้านะครับเรียกเป็นชุดคู่หน้าเลยจะเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 235 50 ขอบ 18 แม็กใหม่ย่างใหม่นะครับตัวนี้แถมให้นะครับผมใส่มาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ ตัดขึ้นมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่อยู่ข้างตัวรถนะครับ โลโก้ Hilux โครเมียมแล้วก็จะมี คิ้วกันสาดนะครับนี่คิ้วกันสาดนะครับ เดี๋ยวมาดูเมคอัพหน่อยนะครับ นี่นะครับ2021นะครับแกะให้ดูเลยนะครับผม แต่กล้องไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ รถนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำอุบัติเหตุมาใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ของเดิมนะครับของเดิมทุกจุดแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดมาที่ ด้านหลังนะครับคอกตัวนี้นะครับชุดคอกนะครับแจ้งลงเล่มเสริมข้างให้เรียบร้อยแถมให้อีกนะครับสำหรับคอกนะครับผม แล้วก็สำหรับล้อนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นล้อกระบะบรรทุกนะครับคู่หลังขนาดยาง 225 75 15นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นยางมิชลินนะครับแม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับใช้งานอีกยาวๆนะครับแล้วก็โลโก้ Z Edition นี่ด้านท้ายนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูกันที่ด้านท้ายกันต่อนะครับผมสำหรับด้านท้ายของตัวรถนะครับก็จะเป็นไฟท้าย3ชิ้นแยกนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับผมไฟเบรกจุดที่3แล้วก็จะมีกันชนท้ายใส่มานะครับ เดี๋ยวมาดู ความยาวความกว้างของตอนเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่างวด 7,800 บาทนะครับผมอย่าคิดนานนะครับราคา 459,000 ปี 2021 ด้วยนะครับเดี๋ยวดูด้านล่างหน่อยนะครับตะกล้องดูด้านล่างหน่อยตัวนี้ก็จะมีโช้ค มีแหนบนะครับใส่มา พร้อมบรรทุกเลยนะครับอย่างน้อยก็4 ตัน เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อนะครับนะครับเดี๋ยวเราพามาชมภายในห้องโดยสารนะครับว่าเดิมแค่ไหนนะครับก่อนอื่นก็ทางผมก่อนนะครับตัวนี้ก็จะได้ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้กุญแจรีโมทพวงมาลัย power นะครับมีถุงลมนะครับถุงลมจะมีทั้งหมด3ลูกนะครับก็จะ อยู่ที่พวงมาลัยนะครับฝั่งข้างคนขับ1ลูกแล้วก็ใต้หัวเข่าอีก1ลูกนะครับ ชุดคอนโซลภายในจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำ เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ จอทัชสกรีนนะครับสามารถรับรอง FM AUX USB Bluetooth ได้นะครับตัวนี้นี่ของเดิมเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 43,000 กิโล ตัวนี้มีแม่แรงมีบล็อก ขันล้อครบนะครับนี่นะครับถุงยังไม่แกะเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ถุงยังไม่แกะเลยครับผมบอกเลยว่าใหม่มากสำหรับคันนี้นะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมทำสัญญาได้ทั่วไทยเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อครับผมเดี๋ยวผมพามาชมกันที่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลนะครับ4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้า รองรับน้ำมันดีเซล B7 นะครับตัวนี้เดิมทุกจุดน็อตไม่เคยขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับมีโลโก้โตโยต้ายังติดมาอยู่นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ เมคอาร์ตต่างๆแผ่นเพจนะครับยังสวยเดิมทุกจุดเครื่องเดิมนะครับมีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยสำหรับตัวนี้นี่ขนาดว่ารีวิวแบบ สตาร์ทเครื่องยนต์ไปด้วยครับยืนใกล้ๆแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับผมตัวนี้เครื่องเดินนิ่งมากนะครับไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำมันซึมนะครับหรือว่า อยากเข้ามาดูรถตัวจริงอยากมาลองรถตัวจริงครับมาได้เลยนะครับที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาอุบลราชธานีนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO Single Cab 2.4 Entry ปี 2021 เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับขอย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะครับผม 459,000 บาทนะครับผ่อนงวดอยู่ที่ 7,800 บาท 84 งวดตลอดอายุสัญญานะครับตัวนี้คือฟรีดาวน์ ออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพเกษตรกรค้าขายนะครับรับเหมาก่อสร้างขายออนไลน์นะครับพนักงานประจำหรือข้าราชการนะครับผมสามารถออกรถกับเราได้ทุกอาชีพนะครับ ก็ของแถมคันนี้นะครับที่จะมีให้นะครับประกันภัยบนท้องถนน1ปีนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนฟรีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีก1ปีเต็มนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีปัญหาอะไรนะครับเรามีช่าง service ตลอด 24 ชั่วโมงทั่วไทย ก็ใครที่สนใจ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0812386699 นะครับผมเบอร์นี้สามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือสามารถ add ไลน์หาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ